พื้นที่เมืองโบราณ จากพุทธสถานของเมืองเก่าก่อน กลายมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวล้านนาในปัจจุบัน กับไหว้พระ 66 วัด วิถีล้านนาไทย ตอนที่ 13
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ วัดศรีปิงเมืองที่อุทยานประวัติศาสตร์เวียงลออยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งประวัติศาสตร์ของที่นี่เนี่ยยาวนานมากกว่า 900 ปี แล้วมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าที่นี่คือที่ราบลุ่มลุ่มลำน้ำอิง มีโบราณสถานที่สมบูรณ์ค่อนข้างมากนะครับไปกันเถอะ
วัดศรีปิงเมือง ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองเวียงลอ ไม่ปรากฏหลักฐานการก่อสร้างชัดเจน โบราณสถานสำคัญของวัดนี้คือ เจดีย์ทรงระฆังศิลปะล้านนาสุโขทัย กำหนดอายุจากรูปแบบสถาปัตยกรรม ว่าน่าจะก่อสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 20 จนถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 21 โดยกรมศิลปากรได้บูรณะเจดีย์แห่งนี้ในปีพุทธศักราช 2536 เดิมด้านตะวันออกของเจดีย์มีวิหารขนาดใหญ่ก่อด้วยอิฐ แต่เมื่อราว 50-60 ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านลอในขณะนั้นไม่มีสถานที่ประกอบศาสนพิธี จึงพร้อมใจกันสร้างวิหารใหม่ขึ้นมาบนซากวิหารเดิม แต่มีขนาดเล็กกว่าวิหารเดิมมาก ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวิหาร มีอุโบสถซึ่งได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่บนรากฐานของอาคารเดิม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหินทราย ศิลปะล้านนาสกุลช่างพะเยาจำนวน 3 องค์ ชาวบ้านเรียกว่าพระสามพี่น้อง ซึ่งพระสามพี่น้องและพระอุโบสถแห่งนี้มีประวัติที่ยาวนาน เมื่อกว่า 100 ปีที่ผ่านมาวัดศรีปิงเมืองและอุโบสถหลังนี้ เป็นป่าสิบเหล่าเก๊ากำปกคลุมไปด้วยเครือเถา เป็นแหล่งที่อยู่และหากินของหมูป่า ต่อมามีผู้ค้นพบพระพุทธรูปหินทราย 3 องค์ ประดิษฐานเรียงกันบนเนินอุโบสถแห่งนี้ จึงเรียกกันว่า เนินพระเจ้าพกหมู เมื่อมีการบูรณะวัดศรีปิงเมืองซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ มีอายุมากกว่า 900 ปี ขึ้นเป็นศูนย์กลางทางด้านศาสนาของชาวเวียงลออีกครั้ง จึงได้มีการฟื้นฟูอุโบสถแห่งนี้ตามแผนผังของอาคารเดิม และเรียกอุโบสถแห่งนี้ว่า อุโบสถพระสามพี่น้อง โดยมีรูปแบบของสถาปัตยกรรมล้านนา วางตัวหันหน้าไปทางทิศใต้ ทิศทางการวางตัวของอุโบสถหลังนี้แตกต่างจากคติการสร้างวิหารและอุโบสถทั่วไป ซึ่งมักจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก หรือทางแม่น้ำเสมอ ดังนั้นการวางตัวและหันหน้าไปทางทิศใต้และการประดิษฐานของพระพุทธรูปถึง 3 องค์ ของอุโบสถ 3 พี่น้อง จึงน่าจะเกี่ยวกับความเชื่อทางด้านทิศมงคลของชาวล้านนา ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังไม่ให้ความชั่วร้ายความอัปมงคลต่างๆ เข้าสู่เมืองเวียงลอ เช่นเดียวกับคติการประดิษฐานของพระพุทธสีหิง ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มประดิษฐานในตัวเมืองเชียงใหม่ ในพุทธศตวรรษที่ 20 ก็ผินพระพักตร์ไปทางด้านทิศใต้เสมอ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ มาไหว้พระกับดอนนะครับ ไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนาไทยที่วัดศรีปิงเมืองที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ มีความสำคัญมากแล้วก็พุทธสถานที่นี่นะครับ ถือได้ว่าสวยงามน่าชื่นชมมากนะครับ รวมทั้งมีความสมบูรณ์มากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer นะครับ ในช่วงไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนาไทย แล้วอยากให้ผมไปที่ไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย Don Explorer